ครับ วันนี้นะครับเรามางานเที่ยวนะครับ เทศกาล ว่าวนานาชาติของชะอำนะครับ จังหวัดเพชรบุรีครับ
อ่า
ที่ชายหาดชะอำครับครับ ไปดูกันเลยครับ เข้าไปดูกันเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้ไหมได้ได้ว่าเนี่ยว่าอะไรกิน
ไม่ยังนี่ไม่ยังนี่
ก็ได้
ไม่ยังนี่
Landmark 1 Landmark 2
อ่า ยักแปลว่ายัก
Shipboat ฮะ
แปลว่ายัก
stage อันนี้อัน Landmark 1 Landmark 2
อ่า
Shipboat Stage ตรงไปทางนู้น
เออ
สเตทนี่
ครับมีเจ้าที่พยาบาลทางยุทธีมาด้วยครับ เอาคุณน้อง มาอยู่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
10 โมงเช้าครับ
10 โมงเช้า
ครับ
มีอะไรน่าสนใจไหมข้างใน
ข้างในก็จะมีว่าวหลายขนาดเลยครับแล้วก็
ว่าวหลายขนาด
ใช่ครับ
อ๋อ
มีว่าวเขาแข่งว่าวจุฬากับว่าวปากกระเป้าด้วยด้วย
ปากกระเป้า ตอนนี้แข่งอยู่ใช่ไหม
เมื่อกี้แข่งอยู่ครับ แต่ตอนนี้
นะ
ไม่ <laughs> เป็นรอบๆครับ
นะ
ครับแต่
เดี๋ยวพี่ขออนุญาตเข้าไปดูนะ
ครับสวัสดีครับ
โอเคขอบคุณมากน้อง
ครับ
มาตรการการเข้าชมนะครับ
ครับ
ห้าม
ห้ามครับห้ามครับห้ามห้ามนะครับ
ห้ามป้ายโอ้
ครับผมไปชมกันครับผม
เราต้อง ทำตามกติกาเลยครับ
ครับผม
เดี๋ยวเข้าไปชมเลย ไม่แวะร้านแนวกินก่อนไหม
เดี๋ยวไปดูกันครับไปดูกัน
ไปดูก่อนนะ
ครับผม แล้วเดินเหนื่อยๆแล้วค่อยมาหาแนวกิน
<laughs>
ครับ ไม่กลัวเลย
ไวนิดนึงนะ เราได้เปิดเดียว
ทีนี้ร้องไม่ลงเลยนะทีนี้นะ
มองกล้องหน่อยลูกมองกล้องหน่อยลูก โอ้เก่งมากพาน้องขี่มา
ไม่กลัวเลย
<laughs> ไม่กลัวเลย
เจ๋งมากเจ๋งมาก
โอ้เก่งมากเก่งมากเก่งมากโอ้โห มีฟองอะไรนะฟองสบู่ด้วย
ฟังครับผมครับ
โอ้เก่งมากเก่งมากเก่งมาก นี่ครับน้องๆหนูๆมาเที่ยวนะครับก็ขี่ม้านะครับ ชนิดต่างๆนะครับ เยอะแยะเลยครับ
ครับ เราจะเจอกันไอโซ่ไหม
ยาว ดิว
ครับผม
ยาวประมาณสักกี่โลเนี่ยตั้งแต่นู่นมาเนี่ย
โอ้
ตั้งแต่นู่นตั้งแต่สูตรว่าวนู่นมาถึงนี่ประมาณ เกือบ2 กิโลได้ไหม
เกือบครับเกือบ2 กิโลได้แล้ว
นะประมาณ 2 กิโลได้นะเฉพาะที่ที่จัดงานว่าวนะ
ใช่ ใช่ครับ
โอ้ว่าวอะไรเนี่ยแบทแมนป่าวะ
งานว่าว วันนี้แข่งได้แข่ง
ไหนที่เขาแข่งกันนะจุฬากับปากกระเป้าอ่ะ
น่าจะนี่แข่งกันแล้วนี่
โอ้ไม่น่าใช่วะ โอ้นักเตะจาก
ชักว่าวนี่ชักว่าว
เกาหลีก็มานะครับ ไงลูกว่าวอะไรนี่ลูก ว่าวอะไรครับบอกลุงหน่อย
ไม่รู้ เขาเอามาจากตรงนั้นมาเขาให้ระบาย
ปลากระเป้าหรือมั้งเนี่ย
เขาให้ระบายสีวาว
ลูกมาจากไหนครับ
นครปฐมครับ
โอ้โหมากับคุณพ่อคุณแม่ป่ะ
มา
ดีมาก ให้สนุกนะลูกนะ
ครับ
ครับผมนี่ครับว่าวยักษ์ของแท้ครับ
ทำไมถึงเรียกว่าวยักษ์เนี่ย
เป็นรูปยักษ์ครับ
หน้ายักษ์ใช่ไหม
ยักษ์เหลืองยักษ์ม่วงยักษ์เขียวยักษ์แดง
อ๋อยักษ์เขียวไอแลนด์ว่ะ ฮะ
เออ อันนั้นว่าวอะไรหรือว่าวงูเหรอ ว่าวงูเห่าหรือว่าวอะไร
ว่าวอะไรไม่รู้มีสองตา
เออ
ว่าวยักษ์ครับผู้ชมจะให้ดูครับจะซูมเข้าไปใกล้ครับเหมือนยักษ์จริงๆ
อะไรว่าวยักษ์ ยักษ์ของแท้ครับ
เนี่ยยักษ์เหลืองใช่ไหมเนี่ย
ยักษ์เหลืองยักษ์เหลือง
โอ้โห
โอ้โห
ใหญ่สุดแล้วมั้งเนี่ย
ในที่สุดแล้ว
ลอยจากพื้นดินประมาณเท่าไหร่เนี่ยมันไม่ได้สูงนะเนี่ย
ดู มีว่าวมีแพนด้าด้วยเห็นแตะตูดเห็นแตะตูด
อะ
ว่าวมีแพนด้าด้วย
โอ้หมีแพนด้าอยู่ไหน
ยังไงยังไง
โอ้ใกล้ๆเอง นี่ครับว่าวหมีแพนด้าโอ้โห <laughs> เด็กๆชอบมากครับผู้ใหญ่ก็ยังชอบ มีว่าวอะไรอีก
จากชายลงได้ลงไปเลยอย่าทำโอ้เอ้อยู่ นะ
หลังเนี่ย
ว่าวเขียดตะปาดครับ ว่าวเขียดตะปาด
ว่าวเขียดตะปาด
ใช่ครับก็มีนะครับลูก
มันมาจากห้วยตะแปดว่าว
ใช่ครับนั่น ว่าวนู่นว่าวนู่น
อะ ไหน
มีแพนด้าครับพี่
มีแพนด้าโอ้ยข้างบนหัวนี่เอง
เดี๋ยวอย่าหาว่าแก้ไม่ได้
โอ้
นู่นฉลามฉลามอะไร
โอ้ฉลามก็มีแต่เห็นแต่ไกลเอา
ลงมาที่ลงมา
นั่นอันนั้นเสือลงเจ้าที่หรือเปล่า
อะไรนะ ของผมว่ะ
ไปคุยเขาได้ไหม พร้อม เยอรมนี เยอรมนีเอา
อ๋อ
เอานี่แหละ
เจ้าที่มาจากเยอรมนี
เยอรมนีครับมาจากเยอรมนี
Good good good
ว้าวคนสุดยอดเลยครับ
you know เจอเก้นครอป you know
จริงๆครับ
<laughs> โอเคโอเค ขอบคุณมากครับเยี่ยมเยี่ยม
ครับ
very good welcome to Thailand เยอรมนี
ครับผมนี่แท้นะเสียปาก ชมพู่กับเสียปากน้ำมันแล้วก็สองตัวนี้มาจากเยอรมนีนะครับแล้วก็
บัตรได้แท้มาจากเยอรมนี
พี่ชายผมเองครับ
โอเคครับโอเคครับน่ารักครับน่ารักน่ารัก
เสื้อส้มอะ อะไรอะไรใส่ดีครับ
ครับครับ
ว่าวนานาชาติจริงๆครับ พาท่องเที่ยวครับ ว่าวนานาชาติเทศกาลว่าวนานาชาติ เจอบรรยากาศ จะใส่เพียงเนี่ย สำหรับ เทศกาลว่าวนานาชาติครับก็จะมี
ทีมจาก
เยอรมันทีมนะครับมาจากเยอรมันนะครับ
เยอรมัน
นานาชาติเยอรมัน
Ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, now is the time for international kite show for this.
Japan Japan Japan
อ๋อคนมาเยอะเนี่ย
เยอะๆครับเยอะ
คนเพียบเลยมาส่วนมากก็มาเป็นครอบครัวนะ
ครอบครัวครับมันหยุดด้วย สำหรับเทศกาลว่าวนะครับจะจัดขึ้นในวันที่ 21 ถึง 23 มีนาคม 2568 ครับ อยู่ที่หาดชะอำครับ
มีเจ้าที่รักษาความปลอดภัย
ด้วยนะครับ
ถือว่าปลอดภัยนะครับ
ปลอดภัยดีครับ
ก็ สบายใจได้
สบายได้ส่วนมากมันเป็นครอบครัว
ครับ
ในโลกค่ะวันนี้ก็มาร่วมกับเราด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
แล้วก็จะมี การแข่งขันจาก Titan Kite Team Thailand นะคะซึ่งเป็นผู้ที่ได้รวบรวมนะคะ
โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นักบินว่าว
สวัสดีครับ
เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยครับครับ
เดี๋ยว ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
มาแต่ใส่อีก
เราจะมือแล้ว
ไปถ่ายรูปก่อน
ว่าจะ
มาแต่ใส่อีกไม่เห็นหยัง
ผมจะบอกว่า
เออ
ทีมงานพิสูจน์ทราบครับ
เออ
มาเห็น หยัง
Tourism Authority of Thailand and Ministry of Tourism and
Where are you come from?
เดี๋ยว
Sports for hosting this wonderful
เออ
อ่ะ
event, International Kite Festival 2025, which will be held from 21st until
เออ So what your name?
Where are you come from?
23rd of March 2025.
What your name?
My name is ฝาดำครับฝาดำ
We aim to integrate and elevate the
ว่าดำ มาแต่ใส่อีก
Where you from?
tourism industry
คือมาอยู่หมองนี้ ไม่เห็นหยังไม่เห็นหยังเนี่ย
Thailand.
ไม่เห็นหยัง
Where you from? กาครับ
มาชมว่าวครับ มาชมว่าว
ชอบว่าวคน
ชมเป้า
มาชมว่าวครับ
ชอบชักว่าวครับเออคนชักว่าว
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างบรรยากาศงานเป็นไงบ้าง
ก็ดีครับดีคนเยอะ
พี่ป๊อปอะไร
บรรยากาศดีว่าวสวยงามดีครับ
จะเชิญชวนนักท่องเที่ยว
เออ
ก็เชิญชวนครับ
อย่างไร
ยังมีอีกวันพรุ่งนี้ครับ
มีวันนี้
มีวันนี้ถึง2 ทุ่มครับ
อ๋อ
แล้วก็มีวันพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งครับ
โอเค
เออ
ก็เชิญมาเที่ยวชมกันครับ
แล้วเนี่ย
ว่าวนานาชาติ
ครับผม
ครับ
แล้วแนวกินเขาหากินอะไรแนวกิน
ก็แนวกินก็มีร้านค้าทั่วไปครับ มีจำหน่ายมีบูธทั่วไปครับ
เออ
ทางนู้นใช่ไหม
ครับ ทางนู้นครับฝั่งนู้นเลยครับ
วันนี้จบภารกิจ2 ทุ่ม
จบภารกิจ2 ทุ่มครับ
โอเค
ครับ เออ เออ
Thank you, thank you,
เออ
very good, very good.
ล้าง
โอ้นี่ น้องซีอิ๊วนี่โซนอะไรเนี่ยโซนจำหน่ายว่าวเปล่า
โชว์จำหน่ายว่าวครับ เด็กๆก็เล่นได้ผู้ใหญ่ก็เล่นได้ครับ เล่นได้ทุกเพศทุกวัยครับ เป็นการอนุรักษ์ประเพณีไทยด้วยนะครับ การวิ่งว่าวนะครับ
เยอะแยะเลยนะ
ใช่ครับ เป็นกีฬาพื้นบ้าน
ยาวถึงนู่นเลยอ่ะ
ใช่ครับ สมัยก่อนพระมหากษัตริย์ก็เล่นนะพระปิ่นทองไง เจ้านามา เจ้านามานะครับพระปิ่นทองครับ
Let us turn into the
หลังจากที่ ครับผมสำหรับเราเดินดูว่าวมาเนี่ยร้อนๆแล้วนะครับ เราก็มาโซนอาหารนะครับ โซนของกินนะครับ หลากหลายร้านค้านะครับ
ส่วนน้ำกินพาไปดูหน่อยอะไรน่ากิน
โซนอะไรอยู่นะ หมูย่างเมืองเพชรโอ้โห น่ากินมากเลยครับหมูย่างเมืองเพชร หลากหลายครับหลากหลาย
And as I mentioned, don't forget to click your photo or videos and share on TikTok, Kakao, and
โหนจากเพชรบุรีไปอยู่ในซอสไงคุณลูกค้าแต่เราอะเคี่ยวซอส
you can show all the
โอ้โหเจอหมูอีกแล้วครับ
in this area. And don't forget
สีน้ำแล้ว
food trucks out also. For food truck lover, we provide you more than 10 food trucks around. And of course, in the evening,
โรตีสายไหมจ้า สายไหมอยุธยาจ้า
today we proudly present you very well-known band from Thailand called Slack Kids. And the owner of the song แฟนเก่าคนโปรด of
ก็สำหรับงานเทศกาลว่าวนานาชาตินะครับ ที่ชายหาดชะอำนะครับจังหวัดเพชรบุรีนะครับจัดขึ้นวันที่ 21 ถึง 23 มีนาคมนะครับ 2568 นะครับ ก็มีว่าวจากหลากหลายประเทศนะครับ มีการแข่งขันว่าวแล้วก็มีทั้งการประดิษฐ์ว่าวนะครับ แล้วก็มีร้านค้าอาหารต่างๆนะครับ เป็นงานฟรีนะครับ เป็นงานฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายครับ มีบริการ รถห้องน้ำแล้วก็มีบริการกะนะครับ ปลอดภัยสนุก น่ามาเที่ยวมากเลยนะครับส่วนมากมาเป็นครอบครัวนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ ที่ติดตาม รายการพิสูจน์ ทราบนะครับ ผ่านทางช่อง YouTube นะครับ ครับ